สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกันคือเก่านะครับกับ ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำบักถั่วนะครับแล้วก็ ปิ้งไก่นะครับไก่ย่างนะครับนี่ครับพี่น้อง แต่แซ่บอะครับตำบักถั่ว <laughs> เขาเอิ้นถั่วปีหรือถั่วอิหยังนี่ล่ะครับนะครับแล้วก็ ไก่ย่างนะครับไก่ย่างนี่ยี่สิบห้าบาทนะครับยี่สิบห้าบาทได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ส่งเป็น ส่งปิ้งน้อยๆปิ้งน้อยๆอยู่นะครับผักก็มีนะครับผักก็มีห่อถุงไว้อย่างดีพี่น้องเบิ่งแหน่ ห่อไว้มันจังบ่เหี่ยวมันจังบ่นั่นเนาะครับเนาะก็สิแกะกินอยู่นะครับผักวางไว้เทิงนี่ล่ะพี่น้อง มันนั่นบ่มีหม้องวางมันเต็มนะครับแล้วก็ข้าวข้าวอุ่นแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มาครับมา พี่น้อง พร้อมที่สิกินแล้ว มื้อนี้ อาการบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง ทรงสิเป็นหวัด บ่ตรงแล้วเป็นเลยหวัดลงคอครับพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิได้กินยา ยี่สิบห้าบาทแต่ว่าก็คุ้มอยู่ดอกว่าแต่ว่ามันหั้งได้น้อยกว่าเก่าหั้นนะ ปกติมันได้หลายกว่านี้ปิ้งใหญ่กว่านี้ ที่แรกว่าสิเฮ็ด น้ำตก น้ำตกหมู ลาบหมูน้ำตก ก็เลยไปซื้อยาพอดีพี่น้องเลยเห็นปิ้งไก่ก็เลยซื้อมา เลยตำบักถั่วซะ ครับ มีพี่น้องถาม อืม ยังมีอยู่ติ ส้มตำยี่สิบบาทว่าซั่นมีนะครับ มี อืม คันเป็นส้มตำซื่อๆนี่สิยี่สิบบาทครับ แต่ถ้าคันเป็น อ่า ตำ ตำป่า ตำหยังสิสิสามสิบบาทนะครับ สิสามสิบบาท นำบ้านนอกขายยี่สิบบาท นำบ้านนอกขายบ่แพง ของบ้านเราบ่มีแนวแพงจักอย่างพี่น้อง ของบ้านนอก แล้ว ส้มตำยี่สิบบาท คันอยู่บ้านนอกอีหลีคักคักนี่ แบบบ่ได้อยู่ในตัวอำเภอจั่งซี้ สิได้หลายคักพี่น้อง แต่ถ้าอยู่ในตัวอำเภอมันก็ตามนั่นล่ะเนาะ เขาขายอยู่ในอำเภอนะครับ ก็บ่ค่อยได้หลายปานใด แต่ว่าพวก อั่น ถูกแต่ส้มตำนี่ล่ะครับ ถูกส้มตำปิ้งไก่หยังนี่ล่ะ อืม ปลาเผา พวกปลาหมอกปลาหมึกก็แพงคือกันล่ะครับ เพราะว่า กว่าเขาสิส่งมาฮอดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิแพง แพงแถมบ่ค่อยสดนำครับ พวกโดนๆได้กินเทื่อนึง หอยแครงก็โลละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ หอยแครง ถ้ามันสดมันสิแซ่บ มันสิหวานเนาะ ช่วงนี้ตำหอยแครงกำลังฮิตครับ อยากซื้อมาเฮ็ดกินอยู่แต่ว่ามันบ่สดปานใด เมื่อคืนนี้ไปกินชาบู เสียดายอยู่บ่ได้อั่น ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เอากล้องไป อือ แซ่บครับ เข้ากันครับ ตำบักถั่ว ปิ้งไก่ ที่แรกว่าสิเอาปลาแดกจักตอนอยู่ใส่ตำบักถั่ว พอได้จ้ำแหน่วะ อืม
โลตัวเลข
ตำบักถั่วเบิดแล้วพี่น้อง
โลตัวเลขอะไรผมใส่ ไม่กินผักนะครับ
อืม
กินผักโซพี่น้องเนี่ยครับ ไม่รู้อย่างนี้
เบิดแล้วพี่น้อง ตำหน่อยโพดตำบักถั่ว อืม จนเกลี้ยง ตำหน่อยหลาย โอ้ยขออภัยหลายๆพี่น้องเฮีย กินแล้วก็จะได้กินยา อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เอาจนสิเบิดติ๊บ <laughs> กินไรคักไร พ่อกระเทินเหลือพ่อกระเทินครับกินเบิดโลด ขออนุญาตแห่นเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่คักไหมครับ มื้ออื่นกิน ลาบน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ ปิด เบิดแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ให้การติดตามช่อง YouTube ของครูโน๊ตลูกอีสานนะครับก็ ยังคุยกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ